สำคัญมากในการทำ group discussion อะคือฟังให้เยอะตอบให้เป็น ช่วงนี้คือ golden time ถ้าหลังจากเนี้ยถ้าเขาได้แบบครบจำนวนแล้วอะเขาจะปิดแล้วไม่มาอีกเลย
จริง
เพราะว่าเขาต้องการคนจริงๆช่วงเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราจะได้ไปลอง คือแบมรู้สึกว่าเขาดูที่แบบโหงวเฮ้งอะคือถ้ามองเราแล้วเขาชอบเขาก็จะชอบเลย
ด้วย
แล้วถ้าเรายิ่งแบบตอบคำถามดีดูแบบตรง type เขาอะก็คือมงลงตั้งแต่แบบลอยลำอะไรเงี้ยวันแรกที่ไปไปสัมที่ headquarter ที่บริษัทเขาเลยอะไรเงี้ยไม่มี pre screen แต่ว่ามีให้นั่งในห้องแล้วก็ให้แนะนำตัว เป็นกลุ่มเป็นแบบ small group เขาจะให้ template เรา template เป็นแบบเป็นรูป แล้วก็จะมี situation อยู่ข้างหลังว่าแบบรูปนี้คุณจะอธิบายว่าผู้โดยสารมาบินเพื่อที่จะไปทำอะไรแล้วเราจะเสิร์ฟเขายังไงได้บ้างให้เขาแบบได้ experience ที่ดีที่สุดกับ Emirates อะไรเงี้ยเขาก็จะให้เราออกไปยืนหน้าห้องให้ discuss กันประมาณ 5 นาที แล้วก็ให้แบ่งกันว่าจะพูดยังไงแล้วแต่เลยแล้วก็ให้เราออกไปยืนหน้าห้อง จากนั้นก็ให้เราแนะนำตัว แล้วก็พูดเกี่ยวกับ customer service experience ที่เราผ่านมา แล้วก็ให้เราพูดเกี่ยวกับที่เรา discuss กัน แล้วเขาก็ประกาศว่าใครผ่านไม่ผ่าน จากนั้นก็จะเป็น group discussion ใหญ่ อันเนี้ยยาก ของแบมอ่ะเขาแบ่งเป็น 2 กลุ่มน่าจะประมาณ 10 คน เขาก็จะมีเรื่องมาให้ของแบมจำได้ว่าเป็นเรื่องการจะแบ่ง special meal มีผู้โดยสารที่เขา request special meal มา 5 คน แต่ทีเนี้ย catering เขาจัดอาหารมาแค่ 3 ที่ ให้ในกลุ่ม discuss กันว่าเราจะเลือกให้ผู้โดยสารคนไหน แล้วใครที่จะตัด point ที่แบมรู้สึกว่าสำคัญมากในการทำ group discussion อะคือฟังให้เยอะแล้วก็ตอบให้เป็น คือมันจะมีคนที่เขาแบบอยากตอบอยากจะมีแสงก็ตก บางคนไม่ตอบเลยก็ตกสิ่งที่แบมทำอะก็คือแบมรู้สึกว่าแบมฟังแล้วก็จดจำรายละเอียดที่แบบแต่ละคนตอบอะไรเงี้ยแล้วเรา agree ตรงไหนหรือเรา disagree ตรงไหนก็หาช่วงเวลาที่มันที่ดีอะในการที่จะพูดแบบอย่าไปพูดขัดคนอื่น อย่าไปขัด อย่าไปตัดคำตอบเขาจนมันดูแบบว่าเราแบบว่าไม่เปิดกว้าง ไม่เปิดรับความคิดเห็นคนอื่นอะไรเงี้ยคือไม่ดี